สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่อยากได้บัตรการีน่านะครับ ผมจะทำการแจกบัตรการีน่าให้นะครับทั้งหมด 50 การีน่านะครับ แต่ต้องทำตามกติกานะครับ กติกาของเราก็คือ 1. กดไลค์ 2. กดแชร์ 3. กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ UID ไว้ใต้คลิป นี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คอมเมนต์ UID ไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็บอกเหตุผลที่อยากได้นะครับ แล้วผมจะทำการสุ่มแจกนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าผมอาจจะมีแจกอีกนะครับ คือแต่ถ้าใครไม่ทำตามกติกาก็จะไม่ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ แล้วคอมเมนต์ UID ไว้ใต้คลิปและเหตุผลที่อยากได้แล้วผมจะทำการแจกให้นะครับ และสำหรับใครที่ไม่ทำผมก็จะไม่แจกนะ แล้วคือแบบผมทำคลิปใหม่ด้วยไง แล้วผมฉลองไงครับ ฉลอง2 ซับนะฮะ แล้วถ้า คลิปนี้ไลค์ถึง10ไลค์นะครับ ถึง10ไลค์นะครับ แล้วผมจะแจกนะ แต่ถ้าคลิปนี้ไม่ถึง10ไลค์ผมจะไม่แจกนะครับ แต่ถ้าทุกคนทำให้ถึง10ไลค์นะครับ ผมจะทำการแจกให้นะครับ เพราะว่าเนี่ย ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับ แล้วคือ ผมเนี่ยจะไม่มีกำลังใจทำคลิปถ้าแบบไม่มีใครกดไลค์หรือว่าไม่มีใครดูเลยนะครับ ผมจะแจกทั้งหมด50ทูนะครับ แจกจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะครับ คือว่าผมไม่ได้โกหกนะครับ ผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ ใครอยากได้ก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์ UID ไว้ใต้คลิป และเหตุผลที่อยากได้นะครับ แล้วผมจะทำการสุ่มแจกให้นะครับสำหรับใครที่ได้ไปแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ แล้วถ้าใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าผมอาจจะมีกิจกรรมแจกเรื่อยๆนะครับ คือแบบ คลิปนี้ก็ผมอาจจะจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งและทำตามกติกาทุกอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ แล้วผมจะทำการสุ่มแจกให้นะครับ นะ คลิปนี้ผมขอหยุดเพียงเท่านี้นะครับ